เรื่องผีสี่ทุ่ม ตอน ห้องที่ไม่มีหมายเลข มีคำกล่าวว่าตีสี่คือเวลาของโลกวิญญาณ คือช่วงเวลาที่ม่านกั้นระหว่างโลกคนเป็นและคนตายบางเบาที่สุด และในย่านชานเมืองอันเงียบสงัด มีสถานที่แห่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะหยุดเวลาไว้ที่ตีสี่ตลอดกาล มันคือหอพักจิตรลดา ตึกสี่ชั้นเก่าคร่ำคราที่ยืนหยัดท้าทายกาลเวลาอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครรู้ประวัติของมันแน่ชัด รู้แต่เพียงว่าค่าเช่าของมัน ถูกจนน่าใจหาย และค่ำคืนหนึ่ง เรื่องราวของมันกำลังจะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง โดยชายหนุ่มผู้โชคร้ายคนหนึ่ง โอม ชายหนุ่มวัย 24 ปี ก้าวลงจากรถเมล์เที่ยวสุดท้าย เขามองแผนที่ในมือสลับกับตึกตรงหน้า ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางและการเริ่มต้นงานใหม่ในบาร์กะดึกทำให้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากที่นี่ หอพักจิตรลดาสภาพของมันภายนอกดูแย่กว่าในรูปถ่ายทางอินเทอร์เน็ตหลายเท่านัก สีปูนที่เคยเป็นสีขาว บัดนี้หมองคล้ำ มีคราบตะไคร่จับเป็นทางยาว จากขอบดาดฟ้าลงมา ราวกับรอยน้ำตาที่ไม่เคยแห้งเหือด เขาผลักประตูไม้เก่าๆเข้าไป สิ่งแรกที่ต้อนรับเขาไม่ใช่คน แต่เป็นความเงียบและอากาศที่หนักอึ้ง เคาน์เตอร์ไม้โทรมๆมีเพียงชายชราผอมเกร็ง นั่งเหม่อลอยอยู่ใต้แสงไฟจากหลอดตะเกียบที่กระพริบเป็นระยะ ชายชราคนที่ชื่อลุงอิน เป็นผู้ดูแลหอพัก ผมมาติดต่อเรื่องหอพักครับ ที่โทรมาเมื่อวาน ลุงอินละสายตาจากความว่างเปล่าอย่างเชื่องช้า ดวงตาขุ่นมัวของแกจ้องมองโอมนิ่งนาน จนเขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง ลุงอินตอบว่า ชั้น 4 ห้อง 404 อยู่จนครบหรือเปล่าล่ะ โอมนิ่งเงียบ ฝืนยิ้ม ครับ ก็คงอยู่ยาวเลยครับ ทำงานแถวนี้ พอดีได้งานทำแถวนี้ ก็ดี ลุงอินตอบพลางหยิบกุญแจดอกหนึ่งออกจากลิ้นชัก วางลงบนเคาน์เตอร์เสียงดังแกะ มันเป็นกุญแจเหล็กธรรมดาธรรมดาที่มีป้ายพลาสติกสีเหลืองซีดสลักเลข 404 ห้อยอยู่ โอมรับกุญแจมา สัมผัสของมันเย็นเฉียบผิดปกติ เขาเดินผ่านลุงอินขึ้นบันไดไปโดยไม่ได้พูดอะไรอีก บันไดแต่ละขั้นส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตราวกับจะประท้วงทุกย่างก้าวของเขา ณทางเดินชั้น 4 ทอดยาวและมืดกว่าชั้นอื่น มีเพียงแสงไฟสลัวสลัวจากหลอดไฟหัวท้ายเท่านั้น ประตูห้องเรียงรายกันไป แต่โอมสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง หมายเลขห้องมันกระโดดแปลกๆ เขาสะบัดหัวไล่ความคิดฟุ้งซ่าน ก่อนจะหยุดยืนอยู่หน้าประตูห้องของเขา คือห้อง 404 ทันทีที่ประตูเปิดออกกลิ่นอับชื้นที่รุนแรงราวกับผ้าคีริ้วเปียกน้ำที่ถูกหมักหมมไว้เป็นแรมปี กระแทกเข้าหน้าโอมจนเขาแทบผงะ เขาก้าวเข้าไปอย่างไม่ลังเล แสงไฟจากทางเดินสาดส่องให้เห็นสภาพภายในห้อง มันเป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดาที่มีเฟอร์นิเจอร์เพียงไม่กี่ชิ้น มีเตียงเหล็กเก่าๆ โต๊ะไม้ที่ขาโยกเยกและตู้เสื้อผ้าไม้ที่ประตูบานหนึ่งเปิดแง้มอยู่ เผยให้เห็นความมืดมิดสนิทอยู่ภายใน สายตาของเขาเหลือบเห็นกระจกบานเล็กที่ติดผนัง มันมีรอยร้าวเป็นทางยาวจากมุมขวา ลงมาจนถึงเกือบกลางบาน และในจังหวะที่เขามองเข้าไปในกระจกนั้นเองเขารู้สึกเหมือนเห็นเงาของใครบางคนวูบอยู่ด้านหลัง แต่พอหันกลับไปก็พบแต่เพียงว่างเปล่าโอมพึมพำกับตัวเอง เฮ้ย เราคงตาฝาดไปเองมั้ง เราคงเหนื่อยเกินไปแล้ว เขาพยายามไม่คิดอะไรวางกระเป๋าลงข้างเตียง แต่แล้วสายตาก็พลันไปสะดุดกับสิ่งของสิ่งหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะไม้ข้างเตียง มันคือกุญแจอีกดอกหนึ่ง เป็นกุญแจโบราณสีทองเหลืองที่ดูเก่าแก่กว่ากุญแจห้องของเขามากและใต้มันมีเศษกระดาษที่เหลืองกรอบสอดไว้ ข้อความบนนั้นเขียนด้วยลายมือหวัดๆเหมือนคนรีบเขียนว่า คืนถัดไปให้ลองไขห้องที่ไม่มีหมายเลขโอมขมวดคิ้วเขาไม่เข้าใจความหมายของมันแต่ก็เก็บมันใส่กระเป๋ากางเกงไว้ คืนแรกผ่านไปอย่างทุลักทุเลด้วยเสียงแปลกๆทั้งเสียงเหมือนคนเดินไปมาอยู่หน้าห้องและเสียงเหมือนมีคนขีดข่วนเบาๆที่ผนัง แต่โอมก็พยายามข่มตาหลับไปด้วยความอ่อนเพลียคืนที่2คืนที่3และคืนที่4ผ่านไป เหตุการณ์ประหลาดเริ่มทวีคูณรุนแรงขึ้นทุกขณะ เขามักจะได้ยินเสียงกระซิบที่จับใจความไม่ได้ลอยเข้ามาจากมุมมืดของห้องบางครั้งตู้เสื้อผ้าที่เขาปิดสนิทก็แง้มเปิดออกมาเอง และที่น่ากลัวที่สุดคือรอยเท้าเปียกน้ำเล็กๆที่ปรากฏขึ้นจากหน้าห้องประตูห้องน้ำและสิ้นสุดลงที่ใต้เตียงของเขา โอมนอนไม่หลับเต็มตาอีกเลยความหวาดระแวงเกาะกุมจิตใจเขาจนแทบเป็นบ้าและกุญแจโบราณในกระเป๋ากางเกงก็ดูเหมือนจะหนักอึ้งขึ้นทุกวัน และแล้วคืนที่5ก็มาถึงคืนนี้โอมตัดสินใจแล้วเขาไม่อาจทนกับความหวาดกลัวนี้ได้อีกต่อไป เขาต้องพิสูจน์ให้รู้แจ้งเขาหยิบกุญแจโบราณดอกนั้นออกมาจากกระเป๋ามันเย็นเฉียบอยู่ในฝ่ามือที่ขึ้นเหงื่อเขาเปิดประตูห้อง 404 ออกไปช้าๆทางเดินชั้น 4 ยังคงมืดและเงียบสงัดเขาสูดลมหายใจลึกๆกวาดตามองไปตามบานประตู 401 402 403 404 405 406 แล้วก็ 408 ห้อง 407 หายไปไหน ระหว่างห้อง 406 กับ 408 ควรจะมีช่องว่างเท่ากับประตูบานหนึ่ง แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับเป็นผนังปูนเปล่าๆที่ดูเรียบสนิทไปกับกำแพง แต่โอมไม่ยอมแพ้ เขาลองเดินเข้าไปใกล้ๆ ใช้มือลูบไล้ตามผนังปูนนั้น และแล้วเขาก็พบมัน รอยต่อจางๆของกรอบประตูที่ถูกฉาบปูนทับไว้อย่างแนบเนียน และกลางบานมีรูกุญแจที่ถูกอุดไว้ด้วยเศษปูนเล็กๆซ่อนอยู่ หัวใจของโอมเต้นระรัวราวกับจะทะลุออกมานอกอก เขาใช้กุญแจโบราณค่อยๆแซะปูนออก ก่อนจะสอดมันเข้าไปในรูกุญแจ มันพอดีกันอย่างน่าประหลาด เขาบิดกุญแจช้าๆ เสียงกลไกเก่าทำงานตามด้วยเสียงประตูที่หนักอึ้งค่อยๆเปิดออก พร้อมกับเสียงเสียดสีที่บาดหู ทันทีที่ประตูเปิดออก กลิ่นเน่าเหม็นที่รุนแรงกว่าครั้งไหนๆก็โชยปะทะเข้าหน้าอย่างจัง มันเป็นกลิ่นของซากศพ กลิ่นของความตายที่ขะคลุ้งจนเขาต้องยกมือขึ้นปิดจมูก แสงไฟจากทางเดินสาดเข้าไปในห้องที่ไม่มีหมายเลข เผยให้เห็นภาพที่ทำให้เลือดในกายของโอมแข็งตัว ผนังห้องทุกด้านเต็มไปด้วยรอยมือสีดำนับร้อยพัน รอยมือที่ตะเกียกตะกายไปทั่วทุกห้องราวกับพยายามจะหนีออกจากขุมนรก และกลางห้องนั้นมีเพียงเตียงนอนเหล็กขึ้นสนิมตั้งอยู่ บนเตียงมีผ้าห่มเก่าๆคลุมไว้ และมันมีรอยบุ๋มลึกลงไป เป็นรอยบุ๋มลึกที่ชัดเจนราวกับว่ามีใครกำลังนอนอยู่ใต้ผ้าผืนนั้น แต่ในห้องนั้นไม่มีใคร ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆนอกจากเขา วินาทีนั้นเอง สัญชาตญาณทั้งหมดของโอมกรีดร้องบอกให้เขาหนี เขากระแทกประตูห้องไร้หมายเลขที่ปิดดังปั้ง แล้วหันหลังวิ่งสุดชีวิต เขาวิ่งไปที่บันไดหนีไฟ แต่ประตูทางลงกลับถูกล็อกตาย เขาหันไปทางประตูห้องอื่นๆ เพื่อจะทุบเรียกให้คนช่วยแต่แล้ว ขาของเขาก็หยุดชะงักลง ประตูทุกบาน บานที่เคยเป็นหมายเลข 401 402 403 บัดนี้มันกลายเป็นเลข 404 ทุกบาน ทางเดินที่ควรจะสิ้นสุด บัดนี้มันกลับทอดยาวไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และในทุกประตูที่เขาวิ่งผ่าน มีป้ายหมายเลข 404 ตอกติดอยู่ โอมตะโกนลั่น ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เปิดประตู ช่วยผมด้วย แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีใครอยู่ในหอพักแห่งนี้อีกแล้ว เขาวิ่งวนไปวนมาในทางเดินที่เหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว ในที่สุดเขาก็ทรุดลงอย่างหมดแรง เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาด้วยมืออันสั่นเทา หน้าจอของมันสว่างขึ้น พร้อมกับข้อความว่าไม่มีสัญญาณ โลกของโอมพังทลายลงในวินาทีนั้น เขาถูกขังแล้ว ขังอยู่ในมิติที่บิดเบี้ยวของหอพักจิตรลดา ในชั้นที่ 4 ที่ไม่มีทางออก ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโอมในคืนนั้น ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย เรื่องราวของเขาถูกกลืนหายไปตามกาลเวลา เหลือทิ้งไว้เพียงตำนานบทใหม่ของหอพักจิตรลดาที่ถูกเล่าขาน บางคนที่จำเป็นต้องพักที่นั่น หรือคนบ้าดีเดือดที่อยากลองของ พวกเขาต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า ในบางค่ำคืน หากคุณลองเงี่ยหูฟังให้ดีๆ ในช่วงเวลาประมาณตี 4คุณอาจจะได้ยินเสียงบางอย่างดังแว่วมาจากชั้นที่สี่
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ